ถ้าอยากให้อากาศบริสุทธิ์นะครับ เราสามารถใช้เครื่องฟอกอากาศ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีเครื่องฟอกอากาศที่สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้สิ่งของพวกนี้นะครับปราศจากเชื้อโรคจะทำยังไงล่ะ เราก็อาจจะเอาสิ่งของพวกนี้นะครับ ไปล้างด้วยน้ำยาล้างจาน ล้างด้วยผงซักฟอก ล้างด้วยสบู่ แต่ว่ามันก็คงลำบากชีวิตน่าดูเลยนะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเรามีเครื่องอบนะครับ สามารถเอาสิ่งของพวกนี้เนี่ยไปอบในตู้อบตัวนี้ได้นะเอ๊ะ แล้วโทรศัพท์มือถือจะอบได้เหรอ ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้นะครับผมมีตู้อบกำจัดเชื้อโรคนะครับของ Vita inno นะครับมาแนะนำตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Vita Health UVC นะครับสำหรับจุดเด่นของเครื่อง Vita Health UVC นะครับอันดับแรกเลยก็คือ ตัวเครื่องนี้นะครับใช้วิธีการฆ่าเชื้อด้วยระบบรังสี UVC ซึ่งรังสี UVC เนี้ยสามารถกำจัดเชื้อราแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและการกำจัดของเขาเนี่ยกำจัดลงลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลย โดยไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องเปลืองน้ำยงน้ำยาอะไรทั้งสิ้นเลย ข้อดีข้อที่สองนะครับ ตู้ออกแบบมาข้างในนะครับ เป็น stainless steel นะครับ ซึ่งเมื่อรังสี UVC นะครับสาดส่องเข้ามาบริเวณตู้นะครับ ก็จะเกิดการสะท้อนรอบทิศทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถวางของไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ ด้านบนก็ได้รับรังสี UVC ด้านล่างเนี่ยครับก็สามารถได้รับรังสี UVC เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราสามารถทำความสะอาดได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลย และก็มันปลอดภัยมากกว่านั้นนะครับ ตู้นี้นะครับถูกออกแบบมาอย่างดีเลย เมื่อปิดแล้วนะครับ รังสี UVC เนี่ยจะไม่เล็ดลอดออกมา และเมื่อเปิดตู้หลอดไฟที่ทำหน้าที่สาดรังสี UVC มาก็จะดับทันทีเลย เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ก็จะมีความปลอดภัยมากทีเดียวครับ ข้อดีข้อที่สามนะครับ ตู้นี้นะครับสามารถอบความร้อนได้ด้วยนะครับอ้าวอบความร้อนไปทำไมนะครับ เขาสามารถเอาสิ่งของต่างๆนะครับที่มีความชื้นอยู่เช่นภาชนะหรือเครื่องครัวต่างๆครับที่มีความชื้นอยู่เนี่ยครับสามารถนำไปอบได้ทำให้ความชื้นนั้นหายไป โดยที่ความสามารถในการอบนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบ องศานะครับเพื่อเป็นการรีดความชื้นออกไป เมื่อความชื้นออกไปโอกาสที่เชื้อโรคต่างๆนะครับจะมาเกาะติดพื้นผิวของภาชนะต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับสำหรับข้อดีข้อที่สี่นะครับตัวเครื่องนี้นะครับจะมีการกรองอากาศด้วยคาร์บอนนะครับซึ่งเมื่อทำการอบของเรียบร้อยนะครับกลิ่นต่างๆเนี่ยก็จะถูกคาร์บอนเนี่ยครับกรองแล้วก็ส่งผ่านออกไปทางด้านหลังเครื่องนะครับก็จะทำให้นะครับภาชนะนั้นๆนะครับกลิ่นหอมเหมือนใหม่เลยทีเดียวนะครับ ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับ เครื่องนะครับจะมีหน้าจอ แอล อี ดี ตรงนี้ ซึ่งหน้าจอ แอล อี ดี นะครับเราสามารถสั่งการผ่านหน้าจอ แอล อี ดี นี้ได้นะครับ อย่างง่ายดายทีเดียวฟังก์ชันเนี่ยสามารถทำงานเรียนรู้ได้อย่างง่ายๆเลยโดยที่แทบจะไม่ต้องเปิดคู่มือเลยนะครับ ซึ่งหน้าจอ แอล อี ดี นี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอทั้งการบอกว่าตอนนี้ใช้ฟังก์ชันอะไรอยู่นะครับ แล้วก็เวลาในการทำงานเท่าไหร่ อุณหภูมิของภายในตู้เนี่ยเท่าไหร่ รวมทั้งนะครับถ้าหลอด UVC นะครับหมดอายุนะครับ เครื่องก็จะแจ้งเตือนทันทีให้เราไปเปลี่ยนหลอด UVC ได้นะครับ นั่นก็เป็นประโยชน์นะของการมีหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับเราสามารถทำความสะอาดอุปกรณ์เนี่ยได้หลากหลายมาก ยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ กุญแจบ้านกุญแจรถ บัตรเครดิตหรือบัตรสมาชิกต่างๆ ภาชนะในครัวเรือน แว่นตาแว่นสายตาหรือแว่นกันแดด หวีกรรไกรโลม้วนผม แปรงสีฟัน หน้ากากอนามัย หูฟัง กระเป๋าเงิน อุปกรณ์ไอทีต่างๆ แก้วกาแฟ ตะเกียบช้อนส้อม หรือแม้กระทั่งตุ๊กตาที่เราให้น้องหมาเล่นหรือให้เด็กๆเล่น นั่นก็เป็นบางส่วนนะครับที่ Vita Health UVC นั้นสามารถกำจัดหรือฆ่าเชื้อได้ จริงๆก็มีมากกว่านี้อีกนะครับ เราก็สามารถเอาไปใส่ในตู้นี้ได้นะครับ ขนาดตู้ของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างกว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเรามีของที่ใหญ่มากนะครับ เราก็ยังสามารถดึงชั้นตรงนี้นะครับ ออกมาได้เพื่อให้ทำความสะอาดของที่ใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้ฟังผมมานานแล้วนะครับ เรามาลองใช้กันว่า Vita Health UVC ตัวนี้นะครับทำงานกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใส่ของเข้าไปด้านในก่อน แว่นตา แปรงสำหรับแต่งหน้า หน้ากากอนามัย กุญแจรถ บัตรสมาชิก บัตรเครดิตต่างๆ แก้วกาแฟ ช้อน แปรงสีฟัน หวี ที่ปิดตาตอนนอน ตอนนี้นะครับ ผมใส่ของเข้าไปในตู้นี้แล้ว ซึ่งของที่ใส่ในเองเนี่ยก็มีหลากหลายมากนะครับ สังเกตว่าในการใส่ของผมเนี่ย ผมยังไม่ใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปนะ เพราะว่าโหมดแรกโหมด auto ที่ใช้เนี่ยนะครับ เครื่องจะทำการอบความร้อนได้ ซึ่งเดี๋ยวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อาจมีปัญหานะครับ เรากดเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกโหมดของเครื่องนะครับ ซึ่งเครื่องนะครับจะมีโหมดให้เลือกนะครับ โหมดแรกเรียกว่าโหมด auto mode ซึ่งจะกระพริบอย่างนี้นะครับ แบบนี้เราวิธีการเลือกนะครับ auto mode นะครับปึ๊บ auto mode หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ กระพริบห้าครั้งนะครับ แล้วเครื่องก็จะทำงานทันทีเลยนะครับสำหรับ auto mode นะครับ จะทำงานด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบ นาที โดย ห้าสิบ นาทีนี้นะครับ เครื่องจะทำการฉายรังสี UVC ทั้ง ห้าสิบ นาทีเลย และก็ภายใน ห้าสิบ นาทีนี้นะครับ ก็จะมีการอบความร้อนอยู่ในนั้นด้วยเนี่ย สิบ นาทีนะครับ สังเกตว่าเราได้ยินเสียงเครื่องนะครับ ที่ได้ยินนี่คือเสียงพัดลมนั่นเองนะครับ เครื่องจะทำการอบความร้อนแล้วก็ ดึงดูดกลิ่นที่อยู่ในของต่างๆเนี่ยครับออกมาส่งออกไปด้านหลังเครื่อง ซึ่งเราจะมีไส้กรองที่เป็นคาร์บอนเนี่ยกรองไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้ด้านหลังเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีกลิ่นที่เล็ดลอดออกมานะครับกลิ่นจะถูกคาร์บอนเนี่ยกรองเอาไว้นะครับโดยที่หน้าจอนะครับจะบอกถึงอุณหภูมิภายในตู้นะครับตอนนี้อุณหภูมิในตู้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานะครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยนะครับผมทำการอัดวิดีโอในห้องแอร์นะครับอุณหภูมิตู้ก็เลยจะเย็นนิดหนึ่งนะครับสังเกตนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นเวลาโดยที่เวลานะครับจะบอกว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ตอนนี้หมดไปหนึ่งนาทีและเหลือสี่สิบเก้านาทีตรงนี้ก็เป็นอุณหภูมินะครับโหมด auto นี้นะครับก็เหมาะสำหรับเวลาที่เรา กลับบ้านมาปั๊บเราอยากจะเอาอุปกรณ์ต่างๆที่มันใช้สาธารณะหรือว่าไปโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะถูกติดเชื้อโรคเนี่ยเอามาใส่เอาไว้เราก็ไปอาบน้ำอาบท่านะครับหรือว่าทำกินข้าวอะไรแล้วแต่นะครับครบห้าสิบนาทีปั๊บเครื่องจะหยุดการทำงานทันทีเลยนะครับแล้วเปลี่ยนไปที่ฟังก์ชันของ storage ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สี่แทนนะครับซึ่งฟังก์ชัน storage เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันในการ เก็บรักษาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้ปลอดเชื้อโรคอยู่สม่ำเสมอซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดฟังก์ชันนี้ภายหลังนะครับถ้าตอนนี้นะครับผมแอบเปิดเครื่อง ปุ๊บ ระบบจะเตือนและทุกอย่างจะถูกตัดหมดเลยเพราะนั้นเราไม่ต้องกลัวรังสีเล็ดลอดออกมานะครับ อันนี้ผมปิดเครื่องใหม่นะครับ เครื่องก็จะทำงานต่อเนื่องกันไปเลยนะครับคราวนี้ผมต้องการยกเลิกคำสั่งนี้นะครับก็กด ปิดไปนะครับแล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆออกมานะครับคราวนี้โหมดที่สองนะครับจะเรียกว่าโหมด ยู วี ซี นะครับโหมดพวกนี้นะครับจะสามารถเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้าไปใส่ในตู้นี้ได้นะเพราะว่ามันไม่มีการทำความร้อนนะครับมันฉายรังสี ยู วี ซี อย่างเดียวเลยฉะนั้นนะครับผมจะเอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับใส่เข้าไปในตู้นี้ซึ่งผมจะเอาของในตู้บางส่วนออกก่อน จากนั้นผมจะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับใส่เข้าไป สังเกตว่าผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยชั้นล่างเองเนี่ยก็จะโดนรังสีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ารังสีไม่มีเพราะว่าตัวเครื่องนะครับข้างในเนี่ยนะเขาเป็น stainless steel ทั้งหมดเลยเดี๋ยวรังสี ยู วี ซี เนี่ยก็จะสะท้อนไปมาเองนะครับอันนี้ก็ปิดฝานะครับเปิดเครื่องปุ๊บโหมดที่สองนะครับเรียกว่าโหมด ยู วี นะครับกระพริบเหมือนเดิมครับห้าครั้งโหมด ยู วี นี้นะครับจะมีเวลาด้วยกันสองแบบก็คือสิบนาทีและห้านาทีสามารถเลือกเวลาได้สองแบบนะครับถ้ามีเวลาน้อยก็ห้านาทีก็ได้ถ้ามีเวลามากก็สิบนาทีนะครับโหมดนี้เนี่ยเขาจะไม่อบความร้อนเลยแต่ใช้วิธีการฉายรังสี ยู วี ซี เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับพวกอุปกรณ์ ไอ ที อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับหรืออุปกรณ์ที่ไม่สามารถทนความร้อนได้ก็จะแนะนำว่าให้ใช้โหมดนี้คราวนี้นะครับมาถึงโหมดที่สาม โหมดที่สามเนี่ยเป็นโหมดที่ ให้เครื่องทำความร้อนเพียวๆเลย ไม่ฉายรังสี ยู วี ซี ฉะนั้นผมต้องเอาอุปกรณ์พวกนี้ออกก่อนครับ เพราะอุปกรณ์ ไอ ที บางชิ้นเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ทนความร้อน โหมดที่สามนะครับค่อนข้างจะเหมาะกับเครื่องครัวมากๆเลย ฉะนั้นผมจะใส่เครื่องครัวเข้าไปนะครับ มีทั้งแก้ว ที่ทำซูชินะครับ อันนี้ชื้นแน่นอนนะครับ อันนี้ระวังจองไว้ด้านล่างเลย ตะเกียบ เราใส่ด้านข้างได้ ฝาแก้วกาแฟ สากไม้ แก้วน้ำ นี้นะครับ ตู้เนี่ยใส่เต็มล้นมากนะครับ มีทั้งตะเกียบนะครับ มีทั้งช้อน มีแก้วสี่ใบ มีฝาแก้วนะครับ แล้วก็มีที่ทำซูชิ แล้วก็มีสากอยู่ด้านในด้วยนะครับ คราวนี้ผมก็ปิดประตูเครื่องนะครับ ปึ้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้ ใส่ได้เยอะมากมายนะครับ จากนั้นนะครับ ก็กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วไปที่ dry นะครับ ซึ่ง dry function นะครับ จะทำการอบความร้อนนะครับ ทำให้ภาชนะต่างๆที่มีความชื้นที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ถูกความร้อนนะครับ ดึงความชื้นออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่เวลาที่เลือกนะครับ สามารถเลือกได้หมด สี่ ช่วงเวลานะครับ สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาที หกสิบ แล้วก็ สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยว่ามันชื้นขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าโหมดอบอย่างเดียวหรือเรียกว่า dry นะครับ ซึ่งความร้อนเนี่ยจะทำสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับพวกภาชนะหรืออุปกรณ์ที่ค่อนข้างมีความชื้นแต่ไม่ต้องการฆ่าเชื้อครับ สำหรับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เราเรียกว่า storage function นะครับ เป็นฟังก์ชันที่อยู่ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ของการทำฟังก์ชันต่างๆ เช่นเมื่อทำ auto mode เสร็จแล้ว มันก็จะมาที่ storage function ทำ ยู วี ซี เสร็จแล้วก็จะมาที่ storage function ทำ dry เสร็จแล้วก็จะมาที่ storage function นะครับ หรือเราบอกว่าไม่ทำฟังก์ชันเหล่านี้เลยก็ได้ ไปเลือกที่ storage function เลยก็ได้นะครับ ซึ่ง storage function เนี่ยเป็นฟังก์ชันในการเก็บนะครับ ให้ของที่อยู่ในตู้นะครับ ปลอดเชื้ออยู่ตลอดเวลา โดยที่มันจะทำงานนะครับ ทุกๆ สอง ชั่วโมงเนี่ย จะเปิดฟังก์ชันในการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยหนึ่งนาทีนะครับ เป็นอย่างนี้เลยทุกๆ ครั้งนะครับ จนครบ สี่ ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะเก็บรักษาปลอดเชื้อนะครับ ซึ่งเวลาทั้งหมดคือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่มันทำได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตู้ Vita Health ยู วี ซี นะครับ สามารถฆ่าเชื้อโรคไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้ ยิ่งบ้านใครนะครับ มีเด็กมีผู้สูงอายุอยู่นะครับ เราก็จะต้องทำให้สิ่งของต่างๆนะครับ ปลอดเชื้อ ไม่งั้นเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำร้ายเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุได้ หรือแม้กระทั่งบ้านใครที่มีสุนัขอย่างเช่นบ้านผมเองเนี่ยนะครับ ของบางอย่างนะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ ก็อาจจะปนเปื้อนเชื้อโรคที่มาจากสุนัขก็ได้ ถ้าเราไปเล่นกับสุนัขใช่ไหมครับ มือเราสกปรกแล้วเราไปจับโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือก็ปนเปื้อนเชื้อโรคแล้ว แล้วเราก็มาแนบกับหูอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเชื้อโรคจากน้องหมาเนี่ยนะครับก็จะมาแปะที่หน้าเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถมีเครื่องที่ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆในบ้านนะครับได้อย่างดีแบบนี้เนี่ยนะครับรับรองว่าเชื้อโรคก็จะไม่ไปก้ำกายเรา หรือว่ามีโอกาสที่เชื้อโรคมาทำร้ายเราเนี่ยน้อยลงนั่นเอง หรือว่า เป็นสถานประกอบการที่มีคนเยอะๆนะครับหรือเป็นสถานประกอบการที่ต้องมีการบริการ เช่นร้านเสริมสวยนะครับสปาร้านอาหารนะครับหรือร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีคนพลุกพล่านนะครับเราสามารถเอาเครื่องนี้นะครับไปไว้หลังร้านเราก็ได้นะครับสำหรับทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ หรือจะไว้หน้าร้านก็ได้นะครับสำหรับบริการลูกค้าที่จะมาเช่น มีร้านทำเล็บใช่ไหมระหว่างทำเล็บเอาโทรศัพท์มือถือมาอบฆ่าเชื้อก่อนนะครับมีร้านเสริมสวยระหว่างเสริมสวยทำผมนะครับเอาโทรศัพท์มือถือมาฆ่าเชื้อก่อน แบบนี้ก็เป็นการบริการอย่างหนึ่งสำหรับให้ลูกค้าเราประทับใจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นผมว่าเครื่องนี้นะครับ work มากๆเลย คราวนี้เรามาดูราคากันดีกว่าว่าโอ้โหประสิทธิภาพขนาดนี้ครับราคาเท่าไหร่นะครับราคาตอนเปิดตัวแรกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ทางบริษัท Vita inno เนี่ยได้ปรับราคาลงนะครับเพราะว่าเพื่อให้ทุกบ้านเนี่ยนะครับสามารถมีเครื่องนี้อยู่ที่บ้านได้ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ไม่ถึงหมื่นแล้ว ลองไปดูในเว็บไซต์เองนะครับเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับเว็บไซต์ที่ vita inno dot com นะครับซึ่งในนั้นนะครับก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมดอยนะครับก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับครั้งหน้านะครับผมจะเอาอุปกรณ์ดีๆมาแนะนำอีกคอยติดตามชมนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตเอาโทรศัพท์มือถือที่ใช้บ่อยเนี่ยไปฆ่าเชื้อกันครับไปแล้วครับ